นะครับพี่เห็นนะครับ
ขอโทษนะครับผมขอโทษครับ เพราะว่าอะไร
อ่ะถ้างั้นเราเริ่มเลยดีไหมคะเพื่อไม่ให้เสียเวลา
อ๋อ <laughs>
อยากเล่นอะไรแบบนี้ส่งเออส่งมาอะไรล่ะ
รู้จักรู้จักพี่ๆนักข่าวแล้วใช่ไหม
ไม่รู้จักกันนะคะ
โอ้ย
เมื่อคราวที่แล้วพี่เอฟบอกว่าไม่รู้จักกัน
แนะนำแนะนำแนะนำตัวเลยเนี่ย
เมื่อคราวที่แล้วเธอบอกว่าไม่รู้จักกัน
หน้าหน้าไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่
ทำหน้ามาใหม่ตัดผมใหม่จำไม่ได้หรอกในละครคล้ายๆละคร
อ๋อ
อุ้ยคนนี้มาด้วย
จริงจริงปลอมตัวปลอมตัว
คิดถึงว่าคิดถึง
ปลอมตัว
ถ้าอยากมาเป็นพิธีกรเนี่ยเป็นให้
เออ
วันนี้วันนี้วันนี้เราเอาแบบว่าเบา
ตีเบาแต่ว่าแรงข่าวจะเบาหรือเปล่า
แต่งข่าว
ๆแต่ข่าวคือใคร
นี่
นี่
ไม่เราเราคุยกันแล้ว
อ๋อ
เราคุยกันแล้วคุยกันแล้ว
ตามบีฟตามบีฟ
เอ้า ผมไม่แรงข่าวเหรอ
อ่ะ
ผมยังไม่รู้เรื่องอะไรเลย
อ่ะเริ่มเลยค่ะอ่ะอยากให้พูดถึงคอนเสิร์ตอ่ะเป็นยังไงบ้าง
ครับผมก็วันนี้นะครับ William S V Magnetic Fan Con วันแรกนะครับผม Day วันนะครับก็มาถึงสักทีวันนี้ผมเชื่อว่าทุกคนรอคอยไม่ใช่แค่แบบกลุ่มแฟนคลับ แต่ก็เป็นแบบพวกเราเองเหมือนกันนะครับผมก็
ใช่ครับ
เอ่อดีใจครับที่ถึงวันนี้แล้วอะไรอย่างเงี้ยอืม
ใช่ก็ฝึกซ้อมมาอย่างหนักมากๆเพราะว่าด้วยความที่เราเนี่ย list เพลงมาอย่างดีมากๆเพราะเราชอบทุกเพลงที่เราอยู่ใน fan con ครั้งเนี้ยเราชอบหมดเลย
อืม
แล้วก็มันถึงวันที่แบบว่าวันนี้จะได้ปลดปล่อยสักทีแล้วอะไรเงี้ยใช่ครับ
อืมก็เออมีหลายๆแนวครับมีหลายๆแนว
เรียกว่าครบรสกลมกล่อมแล้วกัน
ใช่
อย่างการเลือก line up เพลงนี่ใครเป็นคนเลือก
ทั้งคู่ครับ
จริงๆก็ช่วยกันครับเหมือนเราจะ list มาก่อนว่าแบบภาพรวมเราอยากได้เป็นประมาณไหนเราอยากใส่เพลงอะไรลงไปบ้างแล้วเราก็มาดูกันว่าเราจับลงอะไรลงไปใน part ไหนแล้วมันจะรู้สึกว่ามัน flow มากที่สุด
ใช่
จริงๆเราสองคนต้องคุยกันยังไงบ้างเพราะแต่ละคนชอบคนละแนวเพลง
อย่าง
จริงๆดูเหมือนคนละแนวความชอบคนละสไตล์แต่ว่าพอมาถึงเรื่องเพลงเราชอบเพลงที่ไม่ได้ต่างกันเยอะขนาดนั้น
ใช่เพราะว่าจริงๆเนี่ยในผมจะนั่งรถ
ใช่ครับ
พี เอส บ่อยมากอะไรเงี้ยแล้วก็เวลาแบบเชื่อมมาฮื้อมาฮื้อมาฮื้อไม่ก็เราเราต้องเกิดอยู่ว่า
เราเล่าไงเราเล่าเออเราเล่าไงก็เออ
ใช่ แล้ว
เออ
แล้วพอพอเราเปิดเราเปิดบลูทูธอย่างเงี้ยเราก็เปิดเพลงที่แบบว่าอยู่ในเอ่อ
ครับ
playlist เราอย่างเงี้ยมันดันตรงกันแล้วแบบบางเพลงแบบ
อืม
พี เอส รู้จักแต่ว่าไม่รู้ชื่อเพลงเงี้ยก็เอามาอยู่ใน fan con ครั้งนี้ครั้งนี
ครั้บ
มันมีเพลงไหนเป็นเพลงพิเศษที่แบบเราอยากให้เขาร้องบ้างไหมเป็น
อ่านี่มาแบบเงียบ
มีแน่นอนมีแน่นอน
เห็นไหมพี่นุ้ยบอกแล้วพี่นุ้ยบอกแล้วไงนี่เราก็เออเต็มที่
ๆมันก็ต้องมันก็ต้องมีอยู่แล้วแบบเพลงที่แบบว่าคนคนคนอื่นอาจจะคิดแบบมีเพลงนี้หรือเปล่าอะไรเงี้ยก็อาจจะมีก็ได้อะไรเงี้ย
ใช่ ก็แฟนๆก็เดากันไปต่างๆนานาครับผมแต่ว่าจริงๆเราก็แบบอะไรที่เขาเดาอยู่รู้อยู่แล้วเราก็ไม่อยากจะเอามาใส่เท่าไหร่เดี๋ยวมันจะไม่เซอร์ไพรส์
มีดาว
อ่ะจริงๆวิลเลียมมีเพลงอยากให้เขาร้องบ้างไหมที่เราเลือกมา
มีคือเมื่อก่อนเนี่ยเราฟังเพลงนี้แบบจาก original ใช่ไหมเรารู้สึกว่า
อืม
ถ้าเพลงเนี้ย ผมกับพีเอสร้องด้วยกันอ่ะมันน่าจะเป็นอีก color หนึ่งแล้วก็แบบ
อืม
คงจะไม่ไม่ค่อยได้ยินจากที่ไหนอะไรเงี้ยแล้วก็ได้ยินแล้ว
อืม
เอ
ใช
ไม่เรา
่
อ
บอกเขายังไงอะว่าแบบเราอยากให้เขาร้องเพลงนี้กับเราอะ
ก็ตอนนั้นเหมือนก็นั่งรถแหละครับ แบบเดิมเลยแล้วก็นั่งรถแล้วก็เปิดเพลงเพลงมัน run มาอะไรเงี้ยบอกบอกพีเอสว่าเออเพลงเนี้ยเอาเข้า
อ่า
fan con ไหม
เออ
เพราะรู้สึกว่าชอบแล้วชอบเหมือนกันเลยอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าคอนเซปต์ก็เท่ดีแล้วก็เราเห็นภาพเหมือนกันแล้วก็ตกลงป้องใจ
อืม ปรงใจ
ตกลงปรงใจ
ตกลงปรงใจเลยเหรอ ตกลงปรงใจเลยเหรอ
ใจตรงกันหรือตกลงตรงใจ
ไม่น้อง น้องภาษาไทยไม่แข็งแรง
เออ
ตก
แต่อย่าภาษาอังกฤษก็ได้นะพี่ก็ไม่รู้
ใจ ใจตรงกันว่าจะเอาเพลงนี้อ่า
เออ
ใช่
ชอบเหมือนเขาเหรอคะชอบเหมือนกันเหรอ
ก็ไม่ต่างกันเยอะแต่ว่ามันก็จะมีบางเพลงที่เราอ่ะฟังกันมาอยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าเอ้ยถ้าแบบเรามีโอกาสเราจะเอามาใช้แน่นอนอะไรเงี้ยซึ่งมันก็ถึงเวลาแล้ว
ใช่
ไม่ไม่ต่างกันเยอะถ้าเกิดเขา
ใช่
high note เราปีนตามเขาทันไหมเอส
อะไรนะครับ
โอ้โห
ไม่ต่างกันเยอะเวลาถ้าเกิดเขา high note เราตามเขาทันไหม
ถ้าเท่าไหนเป็น bridge สูงมากก็โซโล่ไปเลยครับ
ไม่แปลว่าคุณไม่แปลว่าไม่เคยดู
หมายถึงพี่เอโซโล่ไปเลยเหรอ
ไม่เคยดู แอล โอ แอล
อ่า
ยังไง
วันนี้มีไหม
วันนี้มีไหม
เขา
วันนี้มีไหม
แบบ แอล โอ แอลมีไหม
มีไหมมีไหม
เขาเขาประสานเสียงกับผมขึ้นไปข้างบนนะครับ
อ่า
บอกไปเลยว่า
ก็มีเขาช่วยนี่แหละเออ
อ่า
ก็เรียกไปด้วยกัน
ใช
อ่า
ซึ่งวัน่นั้นวันนี้มีไหมก็ต้องรอดูเพราะอีกนิดเดียวเอง
อยาก อยากรู้เทคนิคที่เขาช่วยช่วยยังไง
หาช่องหาช่อง
หาช่องครับ
หาช่อง
มีหลายช่องครับ
เออ
อ่าแล้วอย่างเอสอยากเห็นวิลเลียมในโชว์ยังไงมีกระบอกไหมว่าเราอยากเห็น
แบบนี้อะไรอย่างเงี้ยอยาก
เออน้องโชว์แบบนี้
จริงๆเขาโชว์อะไรผมก็ชอบหมดแหละ
เออชอบโชว์
แกล้งๆยกตัวอย่างให้พี่หน่อย
ชอบโชว์
ไม่ไม่มีที่ที่เอชชอบแล้วอยากให้วิลเลียมทำบ้างเหรอ
จริงๆเขาทำมาหลายสไตล์แล้วผมรู้สึกว่าแค่เป็นอะไรใหม่ๆเราก็อยากดูหมดแหละอืมเพราะว่าผมรู้สึกว่าจริงๆไม่ว่าเพลงจะเป็นสไตล์ไหนอ่ะมันก็เข้า อืมซึ่งจริงๆแล้วความชอบของเขาก็คือจะเป็นพวกแบบเพลงแบบ
อืม
ยุคแบบ Gen Y อะไรอย่างเงี้ยยุคแบบ เก่าๆหน่อยซึ่งมันก็เป็นเพลงที่ผมชอบเหมือนกัน
อืม
ทำไมเก่าๆมองฝั่งนู้นน่ะ
อ่ะ
ของเรา
มองเลยไปนู่นมองเลยไปนู่น
นั่นไง
น้องบอกเลย
เออ
เห็นอะไรเหรอ
เอาเหรอ
ไม่ไม่มีอะ
เอาเหรอ
และใน part ของแต่ละคน part เดี่ยวล่ะ
มีไหมมี part เดียวไหม
part เดี่ยว
part เดี่ยว
มีมี part เดี่ยวแน่นอนครับผม
part เดี่ยวมีอยู่แล้วครับแต่ว่าก็ ก็เป็นเพลงที่เอ่อคิดว่าแสดงความเป็นตัวเองมากที่สุดแล้วก็อยากจะ
อืม
ทำอะไรมากที่สุดก็จะออกมาในเพลงโชว์เดี่ยวนั่นเองใช่ครับใช่
ไม่แต่จะเป็นแบบล็อกไหมอ่ะเพราะว่าแบบ
ที่ผ่านมาเราค่อนข้างเป็นเรา
เออ วิลเลียมจะเห็น
อาจจะโหนตัวมันก็ได้แล้วรอดูอะไรเงี้ยอาจจะปีนมาตั้งแต่แบบ main stage ไป mini stage อะไรเงี้ย
อืม
แล้วเป็นคนไทย
หรืออาจจะเป็นสไปเดอร์แมนไต่กำแพงออกมาก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
แป๊บนึงนะ ถามว่าเป็นแนวเพลงล็อกหรือเปล่าแล้วมันเกี่ยวอะไรกับ
เป็นคนไทยไงเป็นคนไทย
ไปเรื่อยไปเรื่อยไปเรื่อย สรุปเป็นล็อก
ต้องต้องรอติดตาม
เพลงอ่ะ
ใช่
อาจจะเป็นเพลงร็อกไหมอ่ะก็ต้องรอ
อีก
อ๋อ
ติดตาม
อีกไม่กี่อึดใจเท่านั้นอีก
ใช่
อ่ะ
แป๊บเดียวเท่านั้น
อ่ะคาดหวัง
เออแล้ว
ใช่
เอสนะคำตอบโชว์เดี่ยวของเรา
อะไรนะครับ ก็อีกแป๊บนึงก็ได้เห็นแล้ว
งั้นพี่ถามเรื่องแขก
มันต้องเป็นลูกทุ่งแน่เลยเพราะดู
spoil
เออ
จากชุดแล้วมันจะต้องแบบ
ไม่ เออ
คือถ้าคือถ้าอยากรู้อ่ะก็ต้องซื้อบัตร live streaming มาดูเพราะว่าตอนนี้เรายังขายบัตร
เออ
live streaming อยู่
จบแล้วเหรอ
อ่า
ยังไม่จบ จบแล้วเหรอไม่เพราะว่าแบบพอเห็นภาพพี่เอสก็ต้องแบบติด
อะไรนะครับ
glam หรือเปล่าเมื่อคราวที่แล้วก็ทำไว้ไงเออ
ผมติด glam หรอ
ถามข้างๆไม่ได้มาถามเรา
อ่ะถามไป
เออ
อะไรหรอ
อะไรอ่ะ
ติดแกมไหม
ถ้าถามติดแกรมไหม
พี่ติด glam หรอ
ติด
ใช่
โห
อ่ะได้แล้วกัน
ง่ายๆเลยติดแกรมนี่ผมติดดิน
อ๋อชัดเจนอ๋อคนละ character
กล้าพูด
อ่ะ
จริงๆโชว์พีเอสเป็นยังไงบ้างของพีเอสนะที่เราดีไซน์
กล้าพูด จริงๆผมอะตื่นเต้นมากเพราะว่าผมไม่เคยทำโชว์ที่แบบจริงจังหรือว่าแบบอะอย่างขึ้นคอนเสิร์ตเนี้ยเป็นสิ่งที่ค่อนข้างไกลตัว แล้วก็รู้สึกว่าเราต้องแบบพยายามมาก เพราะว่าแบบอย่างแบบรับท่าเต้นหนึ่งแปดเงี้ยผมก็ใช้เวลามากกว่าคนอื่นแล้วอะเออซึ่งผมรู้สึกว่าโอเคมันก็จะเป็นการที่เหมือนให้ให้ทุกคนได้เห็นอะไรใหม่ๆที่ผมไม่เคยทำแล้วกัน
อ่า
อ่
อืมแต่
ใช่
า
step ที่เรา
แต่ก็ ผสมความเป็นตัวเองลงไปด้วยอะไรเงี้ยครับ
อ่าแต่ step ที่เราออกมาจากห้องที่เราเต้นคู่กันเราอุ้ย step เราได้นะแขนขาไปด้วยกัน
อะไรหรอ
อันไหนนะครับ
ที่ออกมาเต้นไง
อ๋อ
อ๋อ
อันนั้นไง
อันนั้น A อันนั้นอันนั้น เอ ไอ
โอ้โห
เอ ไอ จริงๆอ่ะคือเรานั่งอยู่เฉยๆแล้วเราก็เอา เอ ไอ ไปทำให้มันแบบ
ใช่
ขยับอะไรเงี้ยอืม
มีมีไอมี เอ ไอ บนเวทีไหม
เอ ไอ บนเวทีเหรอ
มีอะไรจริงป่ะ
มีอะไร
<laughs> โลกนี้คือเค้ก
แล้วตอนเนี้ยจริงไหมตอนเนี้ยหรือเป็น
อืม
เอ ไอตอนเนี้ย
เออเอาเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะอ่ะงั้นพี่ถามเรื่องแขกรับเชิญ
เอาไปไปคุยกันไปคุยกันไปคุยกัน
ชอบมาก
ไปคุยกัน
เอาคนคนเอาคนเอาใครมาคนเอาคุณอยากให้เขาโชว์อะไรแขกรับเชิญเนี่ย
ใบใบใบก่อนใบเผื่อ live streaming
เออ
เออ
เตรียมกดเพิ่ม
เออ
ใบก่อนว่าคนที่มาเขา
มันเป็นเซอร์ไพรส์
คือเอาจริงมันก็เป็นเซอร์ไพรส์แต่ว่าบอกเลยก็ได้
เออ เออเอาบอกเลย
อ่ะ
ก็ต่างคนต่างเชิญกันมาหมายถึงว่า
อ๋อดิวกันมาเอง
ผมก็เชิญวิลเลียมมา
อ่า
วิลเลียมก็เชิญผมมา
อ๋อก็ว่าแล้วไปบอกเขาทำไมเนี่ย
เออ
ผมก็เชิญพีเอสมาเหมือนกัน
อ่า
ทำไมถึงเลือกทำไมถึงเลือกเชิญเขามาล่ะคะ
ทำไม
ก็เพราะว่าเขาอยากให้เราเชิญคนที่เราอยากให้มา
อ่า
เราก็คิดถึงใครไม่ออกแล้ว
ก็เลยเชิญวิลเลียม
ใช่
วิลเลียมก็เลยเชิญเอสก็เลยคอนเสิร์ตนี้มีอยู่สองคน
ใช่ ใช่ก็วิลเลียมเอส
ชื่อคอนเสิร์ตว่า
ชื่อคอนเสิร์ตว่า
มันยังบอกไม่ได้ไงก็ยังบอกไม่ได้
ไม่มันถึงเป็นเขาว่า V ไง
อ่า
อ่ะไม่งั้นพี่ถามแต่ว่าใน part ของเต้นน่ะ
อ่ะฮะ
เราสองคน skill เป็นยังไงบ้างจาก L L ครั้งที่แล้วจนวันเนี้ย
อุ้ยเยอะกว่าเดิมเยอะ
อ่าคาดหวังคาดหวัง อันนี้ใครบอก สื่อมวลชนจับตามอง
ไม่อันนี้พูดจริงเพราะว่ามันเกิดคือ แอล แอล เนี่ยจนถึงตอนเนี้ยเวลาก็ผ่านมาสักพัก
อืม
แล้วช่วงเวลานั้นตั้งแต่ตอนเนี้ยเขาก็ซ้อมเต้นกันบ่อยอะไรเงี้ยมันก็ต้องเกิดการ
เอา
develop กันบ้างอะไรเงี้ย
อ่า
ซึ่งตอนเนี้ยคือคุณเอสเขาเป็น main dance นะครับ
เฮ้ย
ไม่อยากไม่อยากจะโม้ให้หนึ่ง
โมแล้วตอนเนี้ยโมแล้วไม่ทันแล้วอันนี้อันนี้โมแล้วเลย
โมแล้วด้วย อ่ะจริงๆพี่เอสเป็นไงครับมันมันมันขนาดนั้นมาแขนขามันไปพร้อมกันได้ไหม
ไม่ปกติเราไม่ขยับเลย
อ่า
ปกติเราไม่ขยับเลยขยับแค่ปากอย่างเดียวแต่ว่าแต่ว่าปกติอะแต่ว่าเนี่ยครั้งเนี้ยเราขยับเยอะขึ้นคนคนก็เลยแบบเนี่ยพอน้องเห็นผมผมขยับเยอะอะไรเงี้ยแล้วก็แบบอุ้ยเซอร์ไพรส์แล้วอะไรเงี้ยใช
เออเซอร์ไพรส์เออ
เดี๋ยวนะ
่
ไม่ไหว
แต่แต่ L L เราทำไว้ถึงมากเลยนะทำถึงไว้นะพออันนี้คาด
L
หวังแล้วนะ
L L เราแบบ อาเทียบว่าเป็นประมาณครึ่งหนึ่งของวันนี้แล้วกัน
จริงเหรอ
เออขึ้นอ๋อโอเค
เออ
แป๊บนึงวิลเลียมยังไม่รู้เลยว่าทำอะไร
เราเราเก็บเป็นความลับกัน
เออเรารับให้คะแนน
เราไม่เราเม็ดกัน
อ่ะ
เอาไม่กันอยู่
ไม่ต่างคือเอาจริงอ่ะคือต่างโชว์เดียวอ่ะสมมติแบบผมจะซ้อมใช่ไหม
เออ เออ
อ่ะพีเอสออกไปก่อน
เออ
เออ
ให้ออกไปเลย
เม็ดต้องเม็ดนิดนึง
เขากลัวผมห่วงไง
แต่เราต้องโชว์คู่กันนะ
เนี่ยวันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวจะโชว์คู่กันครั้งแรก
เดี๋ยวนะ
เซอร์ไพรส์
แป๊บนึง
สื่อมวลชนจับตามอง
แป๊บนึงเมื่อกี้
สื่อมวลชนจับตามอง
เมื่อกี้บอกว่าพอเขากลัวเราห่วงโชว์คุณแซ่บขนาดนั้นเลยเหรอ
ยังไง
แซ่บซีเพราะบัตรเขาส่งเอาเขาจะถอดเสื้อโชว์ต้องไม่ได้
โอ้
ฉันมาทวงคำสัญญา
อุ้ย เอาแล้ว
ไม่ไม่ชอบ
ใช่
digital footprint
ไม่ชอบการย้ำเลยอ่ะ
digital footprint
ใช่นาทีที่สี่สิบแปดก่อนถึงนาทีที่ห้าสิบ
ไม่ผมจะโชว์นาทีนาทีที่
เท่าไหร่
อ่ะคอนเริ่มห้าโมงใช่ไหมครับ
เออ
จะโชว์ตอนประมาณเอ่อตีสอง
อ่ะไม่เป็นไรน้องโชว์ที่สองพวกพี่ ไม่เป็นไร
สื่อมวลชนจับตามอง
อันนี้คือโชว์อันนี้คือโชว์เดี่ยวคือของจริงคือเดี่ยวอ่ะ คือไม่มีใครอยู่แล้วคือเดี่ยวเลย
เดียวเลย
ตีสองอ่ะ
ยังไงล่ะยังไงล่ะไอ้ที่เราเคยสัญญาไว้แล้วมันเป็นแล้วว่า
ที่เราเคยให้คำสัญญาไว้
ไม่เขาเป็นคนไม่ผิดสัญญาอยู่แล้ว
อุ้ย
ผมบอกตรงนี้เลยว่าเขามีวินัยมาก
ก็เคยสัญญา
เออ
เป็นมันเป็นไม้
โอเค
ไม่ตรงคำถาม
ไม่แต่ว่าคือได้ใช่ไหมคะพร้อมไหมคะ
มันมีใช่ไหมมันมีใช่ไหมเนี่ยคนกำลังจะกด live streaming บัตรเนี่ยรอ
เออ
มีโอกาสไหมหรอ
เออ
ผมบอกเลยว่าถ้าไม่กด live streaming คือพลาด
เออเอางี้ถามวิลเลียมมันอาจจะไม่เห็นภาพเพราะเราอาจจะดูแลดูตัวเองไม่ได้ยังไงคะมันแซ่บแค่ไหนอยากรู้มากแล้วตอนเนี้ย
คือ เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์
เอ้ย
อืม
เออเพราะคุณตัวปกติคุณไม่ให้เขาโชว์ไง
ยังไงยังไงยังไงประวัติศาสตร์มันต้องจารึกยังไงต่อ
ใช่ ประวัติศาสตร์มันจะจารึกว่าวันนี้วิลเลียมไลแคนทำอะไร
เออ
ไม่เพราะปก
อ่าทำอะไร
ไม่เพราะปกติอะ
<laughs> ก็ยังบอกไม่ได้ไง ยังไม่เริ่มเออ
ถ้าถอดเสื้อถ้าล่าสุดจริงๆที่ถอดจริงๆก็คือตอนใน ThamePo
อ่
อืม
แล้วก็ห่างหายไปนาน
า
อืม
เออ
แล้วก็จะ
กดแล้วเนี่ยเดี๋ยวต้อง
จะได้กดแล้วนะ
กำลังจะกำลังจะรอลุ้นดีกว่า
เออเพราะใน ThamePo มันไม่ค่อยชัดไงอันนี้จะชัดไหม
อ่านไม่ก็ชัดเห็นของจริงใช่ไหม
เออ
ก็ดูในจอเอา
เออ
ไม่งั้นพี่เอต้องย้ำว่าบัตรต้องรีบกดเลยเดี๋ยวจะได้เห็นชัด
เออ
ไม่งั้นคือถ้าไม่กดเนี่ย แพ้แน่นอน แพ้คนในฮอลแน่นอน เราจะเห็นหลังคนอื่นได้ยังไง ใช่
กดทางไหนกดทางไหนบอก
กดทาง Thai Ticket Major นะครับผมตอนนี้บัตร live streaming ยังขายอยู่นะครับทั้งคอทั้งสองวันเลย
ใช่ ใช่แล้วก็ ใช่ก็ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทั้งคู่เลยครับแล้วก็เอ่อตอนนี้ก็ใกล้ยังอ่ะ
ใกล้แล้ว
ใกล้แล้วก็เอ่อขอบคุณแฟนๆที่อยู่ในฮอลล์ที่นี่
ครับผมทั้งคนที่มาได้และคนที่มาไม่ได้
ๆไม่ขอบคุณแฟนๆที่เออช่วยทำให้เราโซเอา
มันโซเอาแบบเออรวดเร็ว
ใช่ขอบ
อ๋อที่โซ
มาก
ขอบคุณทุกคนที่แบบเออให้ความสนใจกันล้นหลามจนแบบบัตรโซเอาในเวลาที่เร็วมาก
อาเร็ว
แล้วก็ทั้งคนที่มาได้และมาไม่ได้นะครับผมก็รับรู้ถึงแรงกำลังใจ support ทั้งหมดนะครับผมทั้งแบบทั้งในต่างประเทศแล้วก็ในไทยด้วยก็ขอบคุณทุกคนมากจริงๆที่ทำให้มีวันนี้นะครับ
ใช่ ใช่เพราะว่าพวกเราตั้งใจซ้อมมากจริงๆครับแบบว่า เอ่อทุกครั้งที่แบบคือเราแทบไม่มีเวลาว่างเลยเราซ้อมอย่างเดียวเราแบบทุ่มเทมากๆเพื่อคอนเสิร์ตครั้งนี้เอ้ยเพื่อแฟนคอนครั้งนี้ครับแล้วก็ฝากให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้พวกเราสัญญาทำเต็มที่แน่นอนครับ
อืม ครับผม
จะโมครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ
เดี๋ยว insert ก่อน
ทำไมถึงยอมให้โชว์อ่ะพี่เอ
อะไรนะครับ
อ่าใครใครช่องวันคะ
ทำไมถึงยอมให้โชว์อ่ะ
อ่ะ
ปกติพี่เอไม่ยอม
เขาอยากโชว์
เด็กๆโบกมือ bye bye ให้ที่ให้ที่ช่องวันนิดนึง
ช่องวันช่องวัน
ช่องวันหน่อยช่องวัน
โบกมือโบกมือ bye bye นิดนึง bye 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 วิดีโอ
ช่องวันช่องวัน
ช่องวันไหนซ้ำแบบนี้